ขออนุญาตเข้าต่อเรื่องนอนไม่หลับแล้วกันนะครับเผื่อน้องน้ำมนต์เขามีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับเนาะถ้าเกิดสมมติเรานอนไม่หลับเนี่ยมันมีอาจจะเป็นโควิดก็ได้นะโควิดก็อาจจะทำให้นอนไม่หลับได้เหมือนกันนะครับใครที่เคยเป็นโควิดมาผมเองก็เคยเป็นเนี่ยนะครับมีปัญหา นอนไม่ค่อยหลับเหมือนกันเนาะทีนี้จะปรับเปลี่ยนยังไงนะครับนะเขาก็จะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการเซตเวลานอนให้เป็นเวลาครับเช่นอย่างสมมุติเนี่ยปกติแล้วเนี่ย ถ้านอน ที่ดีนะควรต้องนอนก่อน5 ทุ่มครับเพื่อนๆเพราะว่า growth hormone เนี่ยมันจะหลั่งช่วงหลัง5 ทุ่มไปแล้วนะครับแล้ว growth hormone เนี่ยมันช่วยหลายอย่างช่วยให้หน้าเด็กช่วยสุขภาพแข็งแรงช่วยให้ หุ่นดีนะครับนะไม่อ้วนง่ายนะครับช่วยให้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณนะครับนะสุขภาพต่างๆภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะดีมากเลยถ้าเราได้นอนก่อน5 ทุ่ม นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราทำยังไงนะครับเพื่อให้เราหลับดีขึ้นนะครับนะก็อาจจะ1ก่อนนอนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าห้ามเล่นพวกโซเชียลนะห้ามดูหนังห้ามดูซีรีส์นะครับนะเพราะอาจจะแบบตื่นเต้นนะอาจจะอินอะไรเงี้ยเพราะซีรีส์บางซีรีส์มันบอกมันน่าดูมากเลยอะ <laughs> มันหยุดไม่ได้เลยจริงๆนะผมก็ติดเหมือนกันนะคือต้องตัดใจอะนะครับนะเพราะถ้าเกิดดูปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วมันเลยเวลานอนของเราเนี่ยนะครับเพื่อนๆผมมาเป็นคือถ้าเกิดสมมติเราเคยประมาณนอนประมาณ 4 ทุ่มครึ่งใช่ไหมเพราะเราคิดว่าเราอยากจะนอนก่อน5 ทุ่มใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเผลอดูซีรีส์ไปเนี่ยแล้วอุ๊ยขอบคุณมากเลยครับสำหรับของรางวัลนะครับคุณเนสนะครับขอบคุณมากเลยครับแล้วเราดูเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับอ้าวมันเลยเวลานอนของเราสมมตินะครับกว่าซีรีส์จะจบเนี่ย ซัดไปเที่ยงคืนเนี่ยพอหลังเที่ยงคืนปุ๊บมันเลยเวลานอนเราใช่ไหมครับเราจะไม่ง่วงละนะครับอันนี้ก็น่าสนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีเวลานอนที่นอนแบบปกตินอนเวลานี้นะอย่าฝืนครับถ้าเกิดคุณฝืนปุ๊บมันจะไม่หลับละนะครับพยายามนอนให้ตรงเวลานะครับนะในอย่างแรกเลยเนาะนอนให้ตรงเวลาอย่าดูหนังดูละครดูซีรีส์ก่อนนอนนะครับนะ แล้วก็แนะนำครับให้แบบทำอะไรให้จิตใจสงบนะเช่นอ่านหนังสืออย่างผมเนี่ยจะชอบอ่านหนังสือก่อนนอนเพราะว่าไงครับหนึ่งคือหลับสองคือได้ความรู้นะครับเพราะบางทีเนี่ยต้องเอามาแนะนำมาสอนเพื่อนๆนะก็อ่านหนังสือก่อนนอนครับมันก็ช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกแบบ สักครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราเนี่ยนะครับหลับง่ายขึ้นบางคนก็จะนั่งสมาธิสวดมนต์นะครับพยายามทำจิตใจให้ว่างครับประมาณสักแบบสักครึ่งชั่วโมงก่อนนอนอ่ะเป็นเขาเรียกการคูลดาวน์ตัวเองเนาะสมองอะไรทั้งวันเนี่ยนะครับเพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ย บางคนนะออกกำลังกายก่อนนอน ดูหนังก่อนนอนกินอาหารมื้อหนักก่อนนอนบางทีมันอึดอัดมันนอนไม่ได้ครับอันนี้อาจต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาก่อนก่อนที่เราจะไปพึ่งเรื่องของยาหรืออาหารเสริมนะ คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนของเราให้ดีก่อนนะครับเรื่องของเตียงที่นอนหมอนอันนี้ก็อาจจะมีส่วนเหมือนกันนะครับเพราะว่าแนะนำให้แบบต้องแบบปิดไฟให้สนิทอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของการหลั่งฮอร์โมนบางอย่างที่แบบว่าถ้าเกิดเราเปิดไฟนะบางทีฮอร์โมนนี้มันไม่หลั่งมันก็ทำให้เราไม่ง่วงนะครับนะ ต่อมานะครับนะ คุณเนสมีอะไรแชร์ไหมครับ <laughs> เป็นแอร์ใช่ไหมก็จะได้มาแบ่งปันว่าแบบว่าทำยังไงนะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราต้องนอนผิดที่ผิดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันจะนอนยากกว่าคนทั่วไป เช่นอย่างสมมติเนี่ยเราเดินทางไปอีกซีกโลกหนึ่งเนาะที่กลางวันกลางคืนมาสลับกันเนี่ยอันนี้ก็จะมีปัญหา แต่สำหรับที่ไปประเทศใกล้ๆเนี่ยมันก็จะเวลาผัดกันชั่วโมง2ชั่วโมงอันนี้อาจจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับหรือว่าใครที่ต้องทำงานเป็นกะเช่นแบบพยาบาลหมอหรือว่าใครที่ทำงานกลางคืนเนาะกลางวันต้องนอนเนี่ยอันนี้ก็จะมีปัญหาเหมือนกันว่านอนกลางวันเขาจะนอนลำบาก อ๋อนอนไม่พอเนี่ยจะติดอะไรเงี้ยติดเที่ยวใช่ไหมครับติดอะไรล่ะนอนไม่พอนี่ติดอะไรนะครับนะ อย่างผมไปญี่ปุ่นเนี่ยคืนสุดท้ายไกด์ก็บอกว่าเวลานอนมันน้อยอย่านอนเลยดีกว่านะครับนะเพราะว่ามันต้องขึ้นไฟเช้าเงี้ยนะครับนะก็เลยบอกมี2วิธีก็คืออย่านอนนะ <laughs> อย่านอนเลยนะครับ โอเคนะครับนั่นคือก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะแล้วก็สิ่งแวดล้อมหมอนที่นอน ไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสียงอะไรก็มีส่วนเหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลางวันบางทีมันเสียงดังเนาะก็ทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับ ถ้าเกิดเราปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมแล้วยังไม่ดีขึ้นนะครับนะเขาก็อาจจะบอกว่าให้กลางวันเนี่ยให้ออกกำลังกายครับ การออกกำลังกายเนี่ยบางคนก็จะช่วยให้หลับดีขึ้นนะบางคนเนี่ยถ้าออกกำลังกายตอนเช้า กลางคืนจะหลับดี หรือบางคนเนี่ยออกกำลังกายตอนเย็นแล้วกลางคืนจะหลับดีบางคนไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องปรับ ให้เหมาะกับตัวเองบางคนออกกำลังกายก่อนนอนเนี่ยนอนไม่หลับเลย นะครับออกกำลังกายตอนเย็นเนี่ยกลางคืนจะนอนไม่หลับเลยอันนั้นคุณก็ต้องปรับไปออกกำลังกายตอนเช้านะครับนะ แต่เขาบอกว่าแน่นอนนะครับเวลาเราทำงานเหนื่อยหรือว่าแบบใช้งานเยอะใช้แรงเยอะนะครับมันก็ทำให้เราหลับง่ายขึ้นตอนคืนอันนี้เป็นเรื่องปกติถ้าเกิดใครมีปัญหานอนไม่หลับเนี่ยก็อาจจะใช้ในเรื่องของการที่เราเนี่ย ออกกำลังกายมากขึ้นช่วงกลางวันนะครับนะอันนี้ก็ช่วยนะครับอาหารอยากกินเยอะนะกินเยอะอึดอัดนอนไม่หลับเหมือนกันนะครับหลายๆคนก็อาจจะบอกว่า หิวก็นอนไม่หลับเหมือนกันก็นี้กันแล้วแต่คนนะก็ต้องปรับไปนะครับหิวก็อาจต้องทานอย่างอื่นที่มันอาจจะช่วยให้อยู่ท้องแต่ไม่ทำให้อิ่มมากเกินไปเช่นกล้วยกล้วยก็จะมีสารบางตัวที่ช่วยให้หลับสบายขึ้นดื่มนมอุ่นๆเขาก็บอกว่าก็ช่วยเหมือนกัน นะครับก็ลองดูนะครับไม่ต้องดื่มมากเกินไปนะนะครับโอเค นอกจากนี้อาหารเสริมก็จะมีกลุ่มที่จะเป็น ตัว เมลาโทนินนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาหารเสริมตัวที่ช่วยให้หลับดีขึ้นนะครับ และถ้าเกิดทำทั้งหมดแล้วยังไม่ดีขึ้นนะก็ต้องพึ่งยาแหละนะครับยาก็จะมีหลายกลุ่มครับตั้งแต่ยาคลายเครียดนะครับยาที่ทำให้นอนหลับเลยนะครับนะก็จะมีแบบ กลุ่มที่ออกฤทธิ์สั้นออกฤทธิ์ยาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับยาบางตัวก็จะเป็นยาที่แพทย์ใช้นะที่แบบการผ่าตัดเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะใช้ให้ทานยานะครับให้คลายกังวลคลายเครียดก็จะหลับสบายขึ้นนะครับนะหรือใช้ยาที่ช่วยในการนอนหลับนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นอยู่ในคำแนะนำของแพทย์เนาะ นะครับ โอเคครับก็หวังว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์บ้างนะครับในวันนี้นะครับนะส่วนใครมีคำถามสงสัยก็สามารถ ไงก็คือถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับนะในคลิปแต่ละคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่งั้นก็ inbox เข้ามาถามก็ได้นะครับนะยินดีนะครับแล้วก็ผมก็มีช่อง YouTube ด้วยนะครับใครที่ตามมาไม่ทันนะครับไม่ทันดูอะไรเงี้ยย้อนหลังยังไงเนี่ยก็ตามไปดูช่อง YouTube ชื่อหมอแจ๊คกี้มีคำตอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดsubscribe ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปดีๆก็จะไปลงนะครับนะ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ FC ทุกคนนะครับสำหรับของรางวัลนะครับการติดตามนะครับการที่แบบร่วมสนุกตอบคำถามนะครับนะแล้วก็ขออภัยด้วยที่แล้วไปญี่ปุ่นทั้งอาทิตย์เลยนะ <laughs> ไม่มีเวลาว่างมาไลฟ์สดเลยนะครับนะก็มาชดใช้ให้อาทิตย์นี้แล้วกันปกติก็จะ อาทิตย์ละ2วันครับอังคารพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มันไม่ได้ยุ่งอะไรมากนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติยุ่งมากก็อาจจะแบบสลับวันไปนิดหน่อยๆนะครับขออย่าถือสานะครับก็มี activity หลายอย่างนะครับ <laughs> มีลูกด้วยเลยครับนะก็จะแบบว่ายุ่งๆเลี้ยงลูกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บาง เย็นบางวันเนี่ยอย่างเย็นพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีเคสไปเข้าคลินิกนะครับก็มีเคสแบบที่คลินิกด้วยนะครับเนี่ยก็บางวันอาจจะไม่สะดวกนะครับเนี่ยบางทีที่คลินิกหรือมีอาจจะอะไรที่คลินิกเลย <laughs> นะครับอาจจะแบบใส่ชุดหมอแล้วครับแบบเตรียมเข้าห้องผ่าตัดแล้วก็แบบคุยกันสักครึ่งชั่วโมงก่อนอะไรอย่างเงี้ยพอมีเวลานะครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับการติดตามนะครับเราเจอกันใหม่ใน ครั้งหน้านะครับน่าจะเป็นวัน